โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในสามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
อย่าเพิ่งคิดสักนิดว่าฉันต้องการจะขอ ขอร้องให้เธอกลับมา มาทวงสัญญาอะไร จากเธอที่มาวันนี้เพราะฉันคิดถึงก็เพียงเท่านั้น ก็เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน มันเลยต้องมาเยี่ยมเยียนพบเจอ ใครก็รู้สายน้ำทุกสายไม่เคยไหลทวนไม่คืนกลับมาอยากให้รู้ว่าฉันไม่คิดจะเดินย้อนวัน เวลา แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยยิ้มและมีน้ำตา ยังสวยยังงามดังเดิมหรือเปล่า อยากมาหาได้ถามได้รู้เรื่องราวชีวิต ไม่พบไม่เจอตั้งนาน วันวันนั้นเป็นสุขดีหรือไร ส่วนตัวของฉันฉันนั้นก็เหงาก็ตามประสา เมื่อครั้งที่เธอจากมายังคงไม่เคยได้ลองคบใคร ใครก็รู้สายน้ำทุกสายไม่เคยไหลทวนไม่คืนกลับมาอยากให้รู้ว่าฉันไม่คิดจะเดินย้อนวัน เวลา แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยยิ้มและมีน้ำตา ยังสวยยังงามดังเดิมหรือเปล่า แค่ได้เห็นสายน้ำไม่แห้งเหือดเท่านั้นก็เพียงพอใจแค่ได้เห็นเพื่อนรักยังเหมือนเก่า เท่านั้นก็คงบอกลาเธอไป แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยรักและห่วงหนักหนา ยังสวยยังงามดังเดิ มหรือเปล่า ดาดีดาดีดาดีดาฉันยังรักเธอ แม้ว่ามันไม่ใช่ แบบเดิม แค่อยากเห็นสายน้ำที่ครั้งก่อนที่ฉันได้เคยว่ายเวียนเคยยิ้มและมีน้ำตา ยังสวยยังงามดังเดิมหรือเปล่า
สีสัน ปลายด้ามขวาน
ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติรังสรรค์ให้ไอน้ำก่อตัวขึ้นรวมกลุ่มก้อนเป็นปุยเมฆขาวแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วผืนฟ้าเหนือยอดเขาไมโครเวฟตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่รู้จักกันดีในชื่อทะเลหมอกเบตง นายอารีหนูชูสุขปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไอเยเวงเล่าให้ฟังว่า ทะเลหมอกที่เบตงบรรจุอยู่ในยุทธศาสตร์แผนการท่องเที่ยวของตำบลไอเยเวงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่เพิ่งมาเป็นที่นิยมเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชื่นชมธรรมชาติอันสวยงามและเกิดความประทับใจเก็บภาพบรรยากาศไปเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์จนเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน โดยช่วงที่ประชาชนนิยมมากที่สุดคือเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์มีนักท่องเที่ยววันละหลายพันคนที่มาสัมผัสทะเลหมอกเบตง
ความพิเศษของทะเลหมอกไอเยเวงเนี่ยเนื่องจากจุดที่ตั้งเนี่ยถูกขนาบข้างด้วยป่าสมบูรณ์นะด้านซ้ายเนี่ยเป็นป่าสงวนเบตงติดกับชายแดนมาเลเซียซึ่งมีป่าอุดมสมบูรณ์มากนะส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบาลาฮาราส่วนด้านทิศเหนือก็จะเป็นทะเลสาบบางลางหรือทะเลสาบฮาราตัวเขาไมโครเวฟเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างเทือกเขาทำให้มีความชื้นสูงมากแล้วก็ความสูงของทะเลหมอกมันไม่สูงเกินไปมันอยู่ในระดับพอดีประมาณ สองพัน ฟุตเนี่ยเวลาเราชมหมอกเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าเราอยู่ชายหาดนะสามารถเหยียบหมอกได้พอดีซึ่งมันต่างจากทางเหนือที่นี่แม้ขนาดเดือนเมษายนหน้าร้อนเนี่ยก็ยังสวยงามบางส่วนของภูเขาที่นี่จะเป็นสวนยางพาราเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงใบจะเป็นสีแดงตัดกับท้องฟ้าแล้วก็หมอกสีขาวเนี่ยจะสวยงามมาก
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างประสบการณ์และความทรงจำที่ดีให้แก่นักท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ยังสร้างรายได้ให้แก่ชาวเบตงอีกทั้งส่งเสริมการรวมกลุ่มสร้างความเข้มแข็งในการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ตลอดจนหวงแหนผืนป่าธรรมชาติและแผ่นดินเกิด ตามคำขวัญที่ว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน ฐิตาวันลาภขจรสงวนเรียบเรียงนฤนาถแข็งขันนำเสนอ
ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่คงความเป็นอัตลักษณ์วิถี สร้างเศรษฐกิจดีมีสุขและปลอดภัย สังคมใต้คืนสันติสุข สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
กลับที่สองของรายการใต้สันติสุขนะคะ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ ก็ฝากไว้เนาะ เพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่เราสามารถสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นได้นะคะ เริ่มกันที่ สอบต.ค่ะมีการประชุมผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมคัดเลือกประธานกรรมการบริหารชมรมเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่นะคะ สถาบันพัฒนาเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.ก็มีการจัดประชุมผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเพื่อที่จะพิจารณาคัดเลือกประธานและก็คณะกรรมการบริหารชมรมผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีนายธีรวิทย์เทียนคโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเจ้าหน้าที่รัฐสอบต.เป็นประธานการประชุมและผู้ที่มีผลงานดีเด่นเข้าร่วมประชุมรวมแล้ว สามสิบห้า คนนะคะที่ห้องประชุม สามศูนย์สาม ชั้น สาม อาคารศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะโดยที่ประชุมก็มีประเด็นที่จะพิจารณาเสนอเรื่องการจัดตั้งชมรมและการได้มาซึ่งคณะกรรมการบริหารชมรมโดยที่มติได้เห็นชอบให้ตัวแทนจังหวัดนราธิวาสปัตตานีและก็ยะลาจังหวัดละห้าคนที่มาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะกลับไปร่วมประชุมหารือในแนวทางการจัดตั้งชมรมและการได้ซึ่งประธานชมรมผู้ที่มีผลงานดีเด่นโดยกำหนดให้ทั้ง สิบห้า คนมาประชุมร่วมกันทางสบต.อีกครั้งนะคะในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเพื่อที่เป็นการขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวในภาพรวมของ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะท่านผู้ฟังคะเรื่องราวของการที่เราทุกคนทุกฝ่ายจะช่วยกันส่งเสริมพัฒนาคนดีนะคะให้มีการสร้างขวัญกำลังใจถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากมายทีเดียวเชื่อว่าหลายๆคนยังมีผลงานที่ดีเด่นอีกเยอะนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้รวบรวมนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมสร้างขวัญและก็กำลังใจสำหรับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญค่ะพวกนี้อุทิศตัวอุทิศตนอย่างมากมายทีเดียวนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะท่านผู้ฟังที่อยากจะนำมาฝากกันในช่วงนี้นั่นก็คือเรื่องของสภาสันติสุขชุมชนนะคะชื่อว่าสภาสันติสุขตำบล ก็เข้าร่วมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของสอบต.เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้มีประสิทธิภาพนะคะ ที่ศูนย์อำนวยการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะท่านผู้ฟังก็มีการจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนแล้วก็ตำบลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่หนึ่งก็มีปลัดอำเภอปลัดองค์การ ปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาการพัฒนากรสาธารณสุขเกษตรสภาประธานสภาสันติสุขแล้วก็บัณฑิตอาสาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ร่วมเข้าประชุม เพื่อสร้างความเข้าใจนะคะในการที่จะส่งเสริม ความรู้ความเข้าใจนะคะภายใต้แผนงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อเข้าร่วมเรียนรู้และก็สร้างความเข้าใจแนวทางขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนการสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนหมู่บ้านและก็ตำบลด้วยนะคะซึ่งก็จะมีการ เอ่อ เป็นกิจกรรมนะคะท่านผู้ฟังเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจมีนายปรีชานวลน้อยผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนายจำนันเหมือนดำผู้แทนพิเศษของรัฐบาลเป็นวิทยากรพิเศษถ่ายทอดองค์ความรู้การจัดทำโครงการพัฒนาแต่ละพื้นที่ให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะคะซึ่งก็เป็นโครงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและทรัพยากรมนุษย์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะสำหรับโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนก็เป็นโครงการที่รัฐบาลต้องการให้ทุกตำบลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการพัฒนาโดยผ่านคนในตำบล โดยมีการพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์แก่คนในชุมชนโดยรวมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างความรักความสามัคคีความสงบสุขจากโครงการที่ดำเนินการโดยมีสอบต.นะคะเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนโครงการอย่างไรก็ดีค่ะท่านผู้ฟังโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนก็เป็นโครงการที่มีเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นจัดขึ้นเพื่อพัฒนาพื้นที่ผ่านสภาสันติสุขซึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอก็ประกอบด้วยห้าส่วนด้วยกันนะคะได้แก่ภาคส่วนราชการที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบล ผู้ปกครองท้องที่ในตำบล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำศาสนาทุกศาสนาและภาคประชาชนค่ะก็เพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเชื่อมโยงเศรษฐกิจในระดับตำบลแล้วก็ระดับจังหวัดต่อไปนะคะซึ่งกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนตำบล ก็กำหนดจัดขึ้นสองรุ่นด้วยกันนะคะซึ่งรุ่นที่หนึ่งจัดขึ้นจนถึงวันนี้แหละค่ะวันที่สิบเจ็ดมีนาคมและรุ่นที่สองนะคะก็จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในการที่จะพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนที่อยู่ร่วมกันค่ะ ส่งท้ายกับเรื่องราวดีๆนะคะของจังหวัดยะลาค่ะ ขอบคุณทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้นะคะ ส่งข้อมูลมาให้ เป็นเรื่องของ การฝึกอาชีพจักสานยามว่างสืบทอดภูมิปัญญาค่ะ ชาวบ้านท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก็ลงมือฝึกอาชีพจักสานยามว่างสืบทอดภูมิปัญญานะคะ การจักสานเครื่องใช้จากไม้ไผ่เป็นงานฝีมือที่ชาวบ้านในตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเคยฝึกฝนสืบทอดกันมาหลายชั่วคนแต่ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะภายหลังจากความเจริญแล้วก็เทคโนโลยีการผลิตอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆมีมากขึ้นทำให้การผลิตข้าวของเครื่องใช้ขึ้นมาเองเนี่ยถูกหลงลืมไปจนเกือบหมดเลยนะคะแล้วก็อาจจะหายไปจากชุมชนด้วยเหตุนี้มิสแอร์เลาะแมเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ที่มองเห็นว่าหากปล่อยไว้ไม่มีการส่งเสริมภูมิปัญญาหรือว่ามีการถ่ายทอดภูมิปัญญาการจักสานเหล่านี้ก็จะสูญหายไปได้ก็เลยเริ่มอย่างจริงจังนะคะโดยทางด้านเขาเขาเองเนี่ยอิสแมเนี่ยเริ่มจัดตั้งกลุ่มจักสานไม้ไผ่ขึ้นมาโดยมีนายเจอาแซเลาะแมพ่อของเขาซึ่งเป็นเพียงคนเดียวที่ยังคงสืบทอดงานจักสานนี้เป็นครูผู้สอนสำหรับคนในชุมชนที่สนใจภายหลังจากที่รวบรวมเป็นกลุ่มฝึกสอนกันเองในชุมชนแล้วนะคะทาง หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลท่าสาบหรือว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาก็ได้เข้ามาสนับสนุนด้านอุปกรณ์และก็สถานที่ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีชาวบ้านในชุมชนที่สนใจเข้ามาฝึกเป็นอาชีพกว่า ยี่สิบ คนเนื่องจากว่ามองเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวในช่วงเวลาที่หลายคนว่างงานแล้วก็ อยู่ในช่วงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะถ้าหากว่าเราสามารถหาอาชีพเสริมไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าของที่ระลึกหรือว่าการจักสานอุปกรณ์เครื่องใช้และก็งานฝีมืออย่างเช่นชาวบ้านในตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแห่งนี้เนี่ยเขาก็สามารถลดภาระความเดือดร้อนจากการว่างงานได้อีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีรายได้เสริมที่สำคัญค่ะทุกฟังเป็นเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญางานฝีมือ ที่มีที่มาของบรรพบุรุษอีกด้วยนะคะหลายพื้นที่ค่ะท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าในพื้นที่สุพรรณบุรีของเราเองเนี่ยการสืบทอดภูมิปัญญาในแต่ละพื้นที่พื้นถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะอาจจะหลงลืมไปในยุคสมัยก่อนอย่างเช่นที่แถวๆบางประมาเนี่ยมีการเผาข้าวหลามแบบโบราณนะคะนั่นคือก่อกองไฟแล้วก็เผากันจริงๆเนี่ยได้มีโอกาสไปเห็นไปดูโอ้โหกว่าจะได้ทานข้าวหลามแต่ละ กระบอกเนี่ยโอ้โหนะก็ใช้เวลานานเหมือนกัน หรือว่าการสืบทอดนะคะ การทำ ไม้กวาดร้อยปีที่บางแม่ไม้ก็เหมือนกันนะคะ ไปซื้อมาวันก่อนนี่ไม่ได้วันก่อนแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ตอนแรกก็บอกว่าเอ๊ะไม้กวาดร้อยปีนี่เป็นยังไงก็บอกว่าใช้นานได้ถึงร้อยปีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้ามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าไม้กวาดที่เป็นใยเนี่ยมันทำยากมากนะคะก็ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะกวาดมาถึงทุกวันเนี่ยกวาดทุกวันกันผู้ฟังกวาดเช้ากวาดเย็นถ้าเสาร์อาทิตย์ว่างนี่ก็กวาดไปด้วยนะไม่มีการหลุดออกมาจากจากตัวเนื้อของไม้กวาดเลยนะคะอันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย การที่เราซื้อของแล้วก็ช่วยสนับสนุนในส่วนของภูมิปัญญาเนี่ยถึงแม้ว่าไม้กวาดจะมีความคงทนนะคะซื้อไปอันนึงเนี่ยไม่ต้องซื้อใหม่แต่ว่าการที่เราช่วยกันส่งเสริมทุกบ้านเนี่ยมีไม้กวาดแบบนี้ใช้หรือว่าเป็นไม้กวาดที่ผลิตขึ้นในชุมชนในท้องถิ่นในท้องที่นี่ก็จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของอาชีพแล้วก็สร้างรายได้นะคะกลับมากลับมามองตัวเองนะเอ๊ะในส่วนของบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะที่จะเป็นภูมิปัญญาที่จะสืบทอดหรือว่าถ่ายทอดกันไปเนี่ยก็ยังคิดอยู่นะแต่ว่าพอมาทำงานเนี่ยอาจจะคิดไม่ทันก็ได้นะคะฝากท่านผู้ฟังไว้ด้วยท้องถิ่นของท่านชุมชนของท่านนะคะมีอะไรที่เป็นเรื่องของภูมิปัญญาที่เราจะมีการถ่ายทอดส่งเสริมเรื่องของการที่จะ ให้คนในชุมชนได้มีโอกาสสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราก็สามารถทำได้ค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะช่วงของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะเจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้งใจ สุดท้ายก็จากกันไป และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้ ฝันและไฟฉันชื่นช่ำ และสอนให้เจ็บให้ช้ำ ให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็น เช่นไร ขอบใจ จริงๆ ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจ จริงๆ ฉันแพ้จนเข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจ จริงๆ